อันนี้จะเป็นส่วนหน้าร้านนะคะ สวยๆ ส่วนของนวดเท้า เริ่มต้นเข้ามาจุดเช็คอินที่นี่นะคะ นี่คือคนสวยนะคะ ของร้านเรา อันนี้
ใครอ่ะ
เจ้าของร้านนะคะ
อ้าวใคร
อันนี้แม่ครัวนะคะ
เอามันเป็นอะไร
อร่อยสุดในร้าน โซนของแม่หมอนะคะ ส่วนบนเราจะมี ห้องไทย Herbal Steam ส่วนที่สองส่วนกลางจะเป็นส่วนซาวน่านะคะ จุดนี้มี ไอซ์บาธนะ เราได้ Guinness World Record ด้วยนะ โอเค ส่วนกลางจะมี2ห้องซาวน่านะคะ จะเป็น Finnish ซาวน่านะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องแห้ง บรรยากาศโดยรอบๆนะ อันนี้จะเป็นโซนของ นวดด้านล่าง อีกห้องคือ Thai Finnish Herb Sauna นะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องแห้งเหมือนกัน แต่จะมีสมุนไพรด้วย ต้องมาลองใช้ดูนะ ป่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนด้านหลังกัน มาถ่ายข้างหลังก่อนเพราะว่ามันยังว่างอยู่ อันนี้จะเป็นส่วนข้างหลัง จะมีซาวน่า1ห้อง ข้างหน้าข้างบนมี1ห้อง ในส่วนกลางจะมี2ห้อง ลูกค้า